สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็พบกับช่องเอออิง family วันนี้นะคะน้องเอ๋ยก็จะมาทำป๊อปคอร์นค่ะ ส่วนก่อนที่จะไปดูคลิปนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ เราก็จะมาทำป๊อปคอร์นนะคะ น้องเอ๋ยก็ทำเป็นป๊อปคอร์นปกติเลยเนาะโดยโดยที่เราจะใช้เนยตัวนี้ค่ะ เนยตัวนี้นะคะ แล้วก็มีเม็ดป๊อปคอร์นเม็ดข้าวโพดแห้ง น้ำตาลนะคะ แล้วก็เกลือนิดหน่อยเนาะน้องเอ๋ยจะใช้เป็นเกลือตัวนี้ค่ะ เป็นเกลือสีชมพูนะคะ คุณแม่บอกว่าเป็นเกลือเพื่อสุขภาพเนาะเราก็ใช้ตัวนี้นะคะ อันดับแรกนะคะ วิธีการทำก็คือใส่เนยลงไปนะคะ แล้วก็ เราก็คนให้มันละลายนิดหน่อย แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ แล้วก็เราสามารถใส่น้ำมันหยอดลงไปด้วยนะคะเพราะว่า สามารถนะคะสามารถหยอดน้ำมันลงไปได้นะคะ เพราะว่าการหยอดน้ำมันนะคะ มันช่วยให้เม็ดข้าวโพดนั้น แบบว่า มัน แตกเร็วขึ้นนะคะ ถ้ามันจะแตกแล้วเราก็ใช้ฝาปิดเอานะคะ มันจะได้ไม่กระเด็นใส่เราเนาะเรามาดูวิธีการทำของคุณแม่กันเลยค่ะ นี่นะคะ วิธีการทำของมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะคนให้มันละลายนะคะ แต่ของน้องเอ๋ยก็จะไม่ใส่น้ำมันนะคะ แต่ว่าสามารถใส่น้ำมันได้นะคะ เราก็จะคนให้มันละลายแบบนี้เลยเนาะ นี่นะคะ พอที่พอเนยมันละลายแล้วนะคะ เราก็จะใส่เม็ดข้าวโพดเลยค่ะ นี่เราไปดูกันเลย ให้คุณแม่แป๊บนึงนะคะ นี่นะคะมันก็แบบว่าเริ่มป๊อปแล้วนะคะ เราก็พอมันเริ่มป๊อปนะคะ เราก็จะเริ่มเขย่าเขย่านะคะ เพื่อให้มันมีความสุขพร้อมๆกัน แล้วมันก็จะได้ไม่ไหม้ด้วยนะคะ นี่เราก็จะเขย่าแบบนี้เลยนะคะ เมื่อกี้นะคะ คุณผู้ชมก็ได้เห็นแล้วเนาะว่า คุณแม่จะใช้การเขย่านะคะ เพื่อที่จะให้มันสุกเร็วนะคะ แล้วมันก็จะได้ไม่ไหม้ไม่ติดกระทะกันด้วยนะคะ เราสามารถใส่ผงได้นะคะ ผงชีส ถ้าอยากได้เค็มก็ใส่เกลือก็ได้นะคะ
รับรับ
แป๊บนึงนะคะ
ใส่เม็ดข้าวโพดเยอะเกินไปไงเอ่ย
มานะคะเราก็จะเป็นแบบนี้ มันก็ใส่เม็ดข้าวโพดเยอะเกินไปเนาะนี่
ค่ะ
ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็ได้อยู่นะคะ บางเม็ดก็จะแบบไม่ค่อยเปาะนะคะ นี่ มันก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องเอ๋ยไปตักใส่ถ้วยแป๊บนึงนะคะ นี่นะคะ น้องเอ๋ยก็ได้ไปตักใส่ถ้วยมาแล้วนะคะ มันก็สดๆร้อนๆเลยนะคะ มันก็จะร้อนๆหน่อยเนาะ แป๊บนึงนะคะ
ร้านป๊อปคอร์นแห่งนี้เลยนะคะ
นี่นะคะ ก็อร่อยนะคะ very good เลยค่ะ
แต่ก็ทำให้เรา
สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ
ไปไปตัดลงให้มันสวยงาม
บาย